ค่ะไม่เป็นไรค่ะ เจมส์ตรงนี้นะคะ
ขอถ่ายรูปเผื่อด้วยนะ
โอเค แต่เรา เขาเห็นไปเชียร์เราในคอนเสิร์ตด้วยใช่ไหม
ใช่ครับใช่
ที
ครับ
<laughs>
ทำไม
ยังไงทำไมถึง
เป็นไงบ้างคะเออ
วันพิเศษเหรอหรือยังไงคะ
เอาวันเกิดเขาอะครับผมใช่
อืม
เป็นไงบ้างหลายคนแซวว่าดูเปิดตัวมากขึ้น
เหรอผมเปิดตัวตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วครับผมเนาะก็ตั้งแต่แบบที่จริงก็คบกันมาตั้งแต่ก่อนเข้าวงการแล้วครับผม
กี่ปีแล้วคะทั้งหมด
อืม
5 กว่าครับ5 กว่า
เป็นยังไงบ้างแต่ไม่ค่อยได้มีข่าวเท่าไหร่
ครับผมก็ไม่จำเป็นต้องมีข่าวเนาะใช่ไหมใช่ไหม
ไม่แบบบอกว่าเออ
ไม่จำเป็นต้องมีข่าวเลย
เออ
เหมือนว่าตอนเป็นนายบายนายแบบเราไม่ค่อยลงรูปคู่เลย
รูปก็ไม่ได้ลงอะไรอย่างเงี้ยให้คนเห็น
คือผมว่ามันอยู่ที่หลายๆปัจจัยคือเราก็ไม่จำเป็นว่าเจอกันทุกวันเราต้องถ่ายรูปกันทุกวันอะไรอย่างงี้ด้วยหนึ่งอย่างแล้วก็สองคือที่จริงเรา
อืม
เข้าใจแฟนคลับ คือผมเชื่อว่าหลายๆคนก็ค่อนข้างเข้าใจที่ผมมีแฟนอยู่แล้วแล้วก็แต่ว่าบางคนก็อาจจะรู้สึกว่าเอ้ยถ้าเป็นเวลาลงรูปเขาอาจจะแบบรู้สึกแบบเอ้ยน้อยใจอะไรนิดนึงคือผมก็เลยรู้สึกว่าเออที่จริงเราแคร์เขานะแต่ว่าเราก็มีชีวิต
อืม อ่า
part ส่วนตัวของเราเหมือนกันคือ จะอยู่ดีๆให้เราเลิกไปเลยเราก็ทำไม่ได้ผู้หญิงเขาไม่ได้ทำอะไรผิดฝั่งแฟนเราเขาไม่ได้ทำอะไรผิดอยู่แล้วซึ่ง
ใช่
เราก็ใช้ชีวิตอย่างเงี้ยเราก็ เขาเรียกว่า balance ความเกรงใจทั้งสองฝ่ายทั้งฝ่ายแฟนคลับเองทั้งฝ่ายแฟนเราเองด้วยเพราะผมรู้สึกว่าผมให้ความสำคัญ
อ่าอ่าอ่าเข้าใจอืม
กับทั้งคู่
อืม
อืม
กับการที่เรา ลงรูปอย่างเงี้ยแฟนคลับเขามีว่าไงบ้างครับมี
จริงๆก็อ่านคอมเมนต์อยู่อ่านคอมเมนต์อยู่ก็ คือก็ที่จริงก็ต้องยอมรับว่าถ้าบางทีถ้าเราลงแล้วเขาบางคนก็อาจจะไม่เข้าใจเราอะไรอย่างงี้เราก็ไม่เป็นไรคือเขาอาจจะรักผมน้อยลงแต่ว่าผมรักพวกเขาเท่าเดิมอยู่แล้ว
อ่า
นั่นแหละก็
อืม
ไม่เป็นไรแต่ผมว่าหลายๆคนเข้าใจอยู่แล้ว
จริงแอบน้อยใจมันเป็นแบบเรื่องส่วนตัวแต่ว่าต้องโดน
ไม่น้อยใจนะผมว่ามันเป็นสิทธิส่วนบุคคลมันเป็นความคิดส่วนบุคคลของแต่ละคนมากกว่าว่าแบบเอ้ยเราจะชอบคนแบบไหนเราชอบคน type ไหนเป็นสิทธิ์ของเขาที่วันหนึ่งเขาชอบเราได้วันหนึ่งเขาก็ไม่ชอบเราก็ได้
อย่างน้องแพรเข้าใจไหมคะ
เข้าใจครับเข้าใจเข้าใจเข้าใจอะไรครับเข้าใจ
ซึ่ง หมายถึงว่า
ไม่เข้าใจเหมือนกับว่ามีแฟนคลับเข้ามาไม่ให้ลงรูปบ้างไม่ให้นู่นนี่อย่างเงี้ย
อืม
โอ้ยเข้าใจคือมันไม่ใช่คำว่าไม่ให้ลงรูปดีกว่าใช้คำว่า
ไม่อยากให้มีแฟน
ไม่ฮะไม่เกี่ยวกันผมว่า
เขาอาจจะ
ลงไม่ลงมันคือที่จริงการลงรูปมันไม่ได้แสดงว่าเราคบกันหรือว่าคนคบกันต้องลงรูปอย่างเดียวผมรู้สึกว่าประเด็นการลงรูปมันเป็นประเด็นที่แบบเรื่องการลงรูปคือมัน ประเด็นรองมากๆของการคบกันอะไรอย่างเงี้ยบางคนคบกัน20-30 ปีมันก็ไม่ลงรูปไม่ต้องถ่ายรูป
แต่เขาไม่เคยโดน feedback ในทางที่ไม่ดีเข้าไปต่อว่าหรืออะไรอย่างนี้ในของเขาใช่ไหมอ่ะ
เขามีเข้าหูเราไหมมาบ่นให้เราฟังไหมว่ามีคนไป
หมายถึงแพรเขาโดนอะไร
ไม่ฮะจะโดนอะไรไม่ได้ทำอะไรเลยจะโดนได้ไง
ไม่หมายถึงว่าแบบ
<laughs> งง
ไม่เหมือนกับว่า
ว่าบางทีเขาห่วงไงบางคนห่วง
เขามีแบบหลายคนโดนห่วงแล้วก็จะไปโจมตีฝั่งผู้หญิงอะไรเงี้ย
โอ้ไม่หรอกครับผมเชื่อว่าแฟนคลับหลายๆคนที่ตามผมหรือว่ากลุ่มนายเองที่มาจากนายบายนายทุกคน
อืม
มีวุฒิภาวะที่ดีมากหลังจากที่เราได้เจอกันหลังจากที่เราได้อยู่ด้วยกันหลายๆอย่างผมเชื่อใจในแฟนคลับของผมทุกคน
อืมซึ่งแพรเองเขาเข้าใจตรงนี้กับงานของเรา
เข้าใจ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 
อืม โอเคไหมโอเคค่ะ
ติดตามข่าวบันเทิง ที่ NineEntertain Channel อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะ